เลือกเอาของกันก่อน
ไง
ดีๆหนึ่งสองสาม
อเล็ก
เล็กก็ได้เอาเล็ก
เออ
เล็กก็ได้เอาเล็ก
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออเออเฮ้ย
เยี่ยกันไกล
ให้เลือกก่อนให้เลือก
กันไกลตัดกระดาษ ผมชนะผมขอเลือกทีหลังแล้วกัน
ฝ่ายถูกกันแล้วกันโอ้ฝ่ายถูกกันมาหลายไลฟ์นะคุณไม่เคยชนะพีพีเลยนะเนี่ย
ผมเหรอ
เออ
ใช่ผมเป็นพวก ยอม
ยอมเธอ
ใช่แพ้เป็นพระ
แพ้เป็นพระชนะเป็นไหม
มุก
เอาฝ่ายฉุบ จุบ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 
อ่า
ผิดหวังว่ะ
ผมแพ้อยู่แล้ว
น้องรักนะว่าบอลของพี่
ผมไม่ยอมอยู่แล้วผมไม่ยอมอยู่แล้ว